สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับแม่เตี้ยคือเก่านะคะ กับช่องอีสานออนไลน์ค่ะ วันนี้วันหยุดพิเศษพิเศษคือเก่าค่ะ อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิม อยู่กลางแดดเลยนะคะ ให้พี่น้องเบิ่ง เอ้ย แดดขนาดเลย อยู่ทุ่งนานะคะ บรรยากาศทุ่งนาเหมือนเดิมนะคะ ขออนุญาตกางร่มด้วยค่ะ เพราะว่าฮ้อนหลายเนาะค่ะ แดดเนาะ แดดฝนเด้อพี่น้อง ท้องฟ้ามืดครึ้มอยู่เด้ แต่ว่าก็มีแสงแดดเนาะ แนมไปข้างนอกเนี่ยจะเป็นฟ้าครึ้มๆอยู่นะคะ มืดครึ้ม มื้อนี้ค่ะ พามาทุ่งนาคือเก่านะคะ บรรยากาศสบายๆค่ะ แดดอยู่แต่ว่าลมก็เย็นนะคะ มื้อนี้แม่เตี้ยพามาเฮ็ดเมนูแซ่บๆกินนะคะ เมนูผัดหมี่นะคะ กินกับส้มตำเด็ดๆ เผ็ดๆ แซ่บๆ นัวๆเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะว่าขั้นตอนการผัดหมี่แบบไทยๆเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะพี่น้อง หลังจากที่แม่เตี้ยเจียวไข่แล้วนะคะ แม่เตี้ยก็สิเอาหมูลงมาผัดนะคะ ก่อนอื่นใส่กระเทียมลงก่อนนะคะ กระเทียมลงไปผัดซะก่อนนะคะ นี่จ้ะ ให้เบิ่งเนาะ ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมก่อนนะคะ หลังจากนั้นพอกระเทียมเริ่มสุกเริ่มหอม เราก็จะใส่หมูลงไปค่ะ เสียงสู่ซ่าสู่ซ่านะคะ นี่แม่เตี้ยใส่หมูสามชั้นเด้อพี่น้อง หมูสามชั้นนะคะ เตาถ่านแบบถ่านกล้าๆมากเลยนะคะ ใส่ไฟแฮงได้พี่น้อง เพราะว่าเฮาจะรวนจนหมูเฮานี่สุกนะคะ รวนไปจักคราวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ หอมมากเลยนะคะ หอมกระเทียมเจียวเนาะค่ะ หอมหมูเนาะ ก็จะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูของเราจะสุกนะคะ ค่ะพี่น้อง หลังจากที่แม่เตี้ยตักหมูออกแล้วนะคะ แม่เตี้ยก็สิเอาน้ำนี่ใส่กระทะนะคะ นี่ เอาน้ำใส่กระทะได้เลยนะคะ น้ำนี่เฮาใส่เพื่อหยัง เพื่อเฮาจะผัดเส้นให้สุกนะคะ จะใส่หลายแน่กะขึ้นอยู่กับว่าเส้นเฮานะคะ หลายปานใดเนาะค่ะ น้ำของเราไม่ต้องล้างกระทะก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นน้ำที่เฮา กระทะที่เฮาผัดหมูว่าหั่นนี่นะคะ นี่ใส่น้ำลงไปนะคะ ตั้งไว้ให้เดือดเนาะ เฮากับปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำตาลเนาะค่ะพี่น้อง ปรุงรสด้วยน้ำตาล อันนี้จะออกหวานหน่อยนะคะ เพราะว่าหมี่โบราณเฮาจะให้หวานๆหน่อยจักหน่อยนะคะ หวานๆเค็มๆนะคะ แม่เตี้ยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ก็ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปเลย รสหมูนะคะ จัก 2 ช้อนชาเนาะค่ะ เฮาสิต้ม เฮาสิเคี่ยวใส่กันเนาะค่ะ ให้น้ำเดือดๆ เฮาจั่งสิเอาเส้นใส่นะคะ ตามด้วยอูมามิสักช้อนหนึ่งเนาะค่ะ ไผมักก็ใส่ ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่นะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ จะให้ออกหวานๆเค็มๆเนาะค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสหอย ซอสเห็ดนางฟ้านางรมก็ว่าไป ใส่ลงไปจ้ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ หลายคนว่าสิบ่เค็มบ่แม่เตี้ยว่าซั่น ไม่เค็มค่ะ เพราะว่าเฮาจะให้ออกหวานๆ นัวๆ นะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ พี่น้องก็คือซีอิ๊วหวานหรือซีอิ๊วดำนะคะ ใส่จักหน่อยนึงเพื่อให้หมี่เฮามีสีมีสันนะคะ ใส่ลงไป อย่าใส่หลายเด้อพี่น้อง ใส่หลายมันสิดำนะคะ พี่น้อง หลังจากที่น้ำที่เฮาเคี่ยวไว้นะคะ น้ำปรุงน้ำซอสเฮาเคี่ยวไว้ เดือดเต็มที่นะคะ เฮาก็จะใส่เส้นลงไปค่ะ เส้นที่เฮาใส่ก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นคือจั่งที่แม่เตี้ยเอาเฮ็ดหมี่กะทิรอบที่แล้วนะคะ นี่เฮาใส่ลงไปนะคะ ใส่โดยประมาณนะคะ จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะคะ แม่เตี้ยใส่เส้นศรีสะเกษเด้อค่ะ อุ้ย โปรโมท เพราะว่าเส้นยี่ห้อนี้มันจะเหนียวนุ่มนะคะ เฮาเอาลงไปเลยค่ะ หลายคนว่าแม่น้ำคือหลายแท้ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ากว่าเส้นสิสุกน้ำเฮามันก็สิบกลงพอดีนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆ นะคะ พยายามคนเด้อค่ะ เส้นบ่มุ่นดอกพี่น้อง คนหยัง คนให้มันทั่วๆ กันนะคะ ให้มันสุกทุกด้านนะคะ เส้นที่สุกออกมามันก็จะคล้ายๆ เส้นก๋วยเตี๋ยวที่เฮาลวกเนาะค่ะ มันก็จะเหนียวนุ่มนะคะ กะขยันคนแหน่จักหน่อยนะคะ คนเพื่อบ่ให้มันไหม้ก้นนำเนาะค่ะ นี่คนไปเรื่อยๆ นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนที่มันจะสุกแล้ว จะเป็นหน้าตาประมาณไหนนะคะ พี่น้อง ในขณะที่หม้อเฮาเดือด เฮาผัดเส้นไปนะคะ น้ำของเฮายังมีอยู่เนาะ เฮาก็สามารถที่จะใส่หมูนะคะ ที่เราผัดไว้นะคะ ที่สุกแล้วลงไปได้เลยนะคะ เพื่อให้หมูนั่นซึมนะคะ น้ำมันซึมเข้าหมู ให้รสชาติมันซึมเข้าไปในตัวหมูนะคะ มันจะได้นัวเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย ใส่หมูสามชั้นเข้าไป หมูเราก็จะสีสวยด้วยนะคะ สีของซีอิ๊วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ เฮาเอาหมูใส่นะคะ เฮากะขยันคนแหน่ เพราะว่าน้ำเฮามันเริ่มงวดลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ น้ำมันเริ่มแบบบกลงไปแล้วนะคะ เคี่ยวนะคะ หมูของเราก็จะสีสวยนะคะ พี่น้อง นี่ สีสวยงามมากเลยนะคะ เส้นก็จะสีสวย เส้นกำลังสุกนะคะ สังเกตว่าแม่เตี้ยใส่น้ำหลายอยู่ในทีแรกนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มบกลงไปนะคะ นี่ อันนี้เราก็ใส่ไข่ลงก็ได้ ไข่ที่เฮาเจียวไว้นะคะ ใส่ลงไปจักเคิ่งหนึ่งนะคะ เอาไปโรยหน้าจักหน่อยหนึ่งก็ได้นะคะ และทีนี้ไข่กับหมูของเราก็จะดูดเอาน้ำปรุงนะคะ โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง จังได๋คะ อายทวนๆ เลยค่ะ มื้อนี้แม่เตี้ยสิเอาไปกินกับส้มตำนะคะ ส้มตำอร่อยๆ นะคะ กินกับผัดหมี่ อุ้ย พี่น้องเข้ากันขนาด เบิ่งเส้น เส้นเริ่มจะสุกนะคะ เบิ่งเด็กจากความเหนียวนะคะ ความหนึบเนาะ ขั้นตอนนี้เฮาก็คนนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คนไปเรื่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิไหม้ก้นนะคะ จักหน่อยได้ที่แล้วแม่เตี้ยก็จั่งสิปรุงลงมา ยกลงมานะคะ พี่น้องคะ หมี่เราเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เส้นก็จะสวยแบบนี้นะคะ เฮาก็สิเอา ต้นหอมนะคะ โรยไปเลยนะคะ โรยหน้านะคะ สวยงามนะคะ หอมโรยหน้าเนาะ ตอนนี้เฮาก็คนไปนำแน่นะคะ ให้ใบหอมสุกจักหน่อยเนาะค่ะ บางคนก็ใส่ถั่วงอกนะคะ ใส่ถั่วงอกได้ไม่เป็นไร แล้วแต่คนชอบ มื้อนี้บ่มีถั่วงอก แม่เตี้ยก็ใส่เป็นต้นหอมลงไป แล้วก็ไข่เจียวที่เหลือนะคะ แล้วก็โรยหน้าลงไปเลยจ้า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมรับประทาน เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ เดี๋ยวมาถ่าซิมกันว่าสิแซ่บส่ำใด ฝีมือแม่เตี้ยนะคะ โอ้ อายทวนๆ นะคะ ค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูผัดหมี่ของแม่เตี้ยนะคะ มีปิ้งไก่มานำ ผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่เฮา แสงจ้าไปบ่คะ ผัดหมี่ของเรานะคะ ผัดหมี่ใส่ซีอิ๊วเนาะ บัดนี้ก็กินคู่กันกับส้มตำนะคะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ส้มตำ ตำลาวๆ นะคะ พิเศษจ้า วันนี้มีปลาหมึกด้วยนะคะ มีปลาหมึกนำเนาะ กินกับคุณยาย คุณยายว่าอย่าถ่ายเอาเด้อว่าซั่น ถ่ายเอายายเด้อว่าซั่น คูลงไปเลยพี่น้อง มาค่ะ มาค่ะ หิวหรอบ่พี่น้อง หิวบ่ หิวบ่ มาค่ะ มา โอ้ย ยับมาก่อน โซ่ยให้เบิ่งนะคะ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ขออนุญาตตำบักหุ่งก่อนเนาะ กับปลาหมึกนะคะ มาค่ะ แสงจ้าโพดเนาะ อยู่กลางทุ่งนามื้อนี้คือเก่านะคะ ตอนนี้จักโมงล่ะ แม่นสิ 4 โมงแลงแล้วบ่ ซิมค่ะ นัวมากค่ะ อยู่ทุ่งนา ซิมผัดหมี่มาแล้วกันพี่น้อง สีกะสีสวยงามนะคะ เข้มๆ มาจักหน่อย ผัดหมี่ของเราจะออกรสชาติ หวานนำเค็มตาม <laughs> นี่ค่ะ กินกับหมูสามชั้นนะคะ กินกับไข่นำ เอาไข่ใส่นำ โอ้ คือส่งเอายากแท้ บ่ได้ไข่ซ้ำ กับไข่ด้วย ต้นหอมด้วยนะคะ กินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยากบ่คะ มาเด้อ ไผบ้านกินข้าว มาค่ะ อ่ำ จักคำ สดไหมยาย ปลาหมึกนะคะ อยู่ไฮ่อยู่นา มีหอยแมงวันเด้อพี่น้อง ผัดหมี่จ้ะ แม่เตี้ยบ่เน้นข้าวเด้อค่ะ สังเกตว่าเวลาถ่ายคลิปสิบ่กินข้าวจักเทื่อ คืออ้วนแท้ว่าซั่น อ้วนตั๊วกินแต่กับเนาะ ผัดหมี่จ้ะ ยั่วๆ จ้ะ
ผักเต็มสวนอยู่
นั่งอยู่เถียงนาเนาะค่ะ ข้างหลังมีผัก มื้อนี้บ่คืออยากกินผัก <laughs> ผักหลายโพดนะคะ เป็นจั่งใดพี่น้อง อยากบ่คะ หิวบ่ ผัดหมี่ของเฮานะคะ แล้วก็ส้มตำนะคะ กว่าสิได้กินหลายขั้นตอนให้ได้ผัดหมี่เนาะ อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องคะ มักคลิปใดของแม่เตี้ย มักคลิปนี้บ่นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปของแม่เตี้ย เป็นช่องใหม่นะคะ ช่องน้องใหม่เนาะค่ะ เพจกับเพจใหม่นะคะ อีสานออนไลน์นะคะ อย่าลืมละกันค่ะ เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะคะ กับช่องอีสานออนไลน์ เพจกับอีสานออนไลน์นะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ พี่น้อง เราต้องไปกินต่อกันแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปกินแล้วนะคะ ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ